ใครอยากรวยใครอยากเป็นเศรษฐี อยากปลดหนี้อยากจะมีเงินใช้ งวดนี้ไม่รู้จะเล่นเลขอะไร เพชรกล้าจัดเลขเด็ดให้ทุกคน ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งสักหกล้านหรือว่าถูกรางวัลที่สองก็พอดีหรืออย่างน้อยที่สุดสองตัวท้ายก็เข้าที พวกเราพร้อมจะรวยกันหรือยัง พร้อมหรือยัง หมุนหมุนหมุนให้เพชรกล้านำโชคเรา รวยรวยรวยเราจะรวยไปด้วยกัน ให้มีแต่โชคดี ทุกเลขหลายๆใบ กับเพชรกล้าเด็กชายนำโชคให้ปังทุกงวดเลยหมุนหมุนให้เพชรกล้านำโชคเรา รวยรวยรวยเราจะรวยไปด้วยกัน ให้มีแต่โชคดี ทุกเลขหลายๆใบ กับเพชรกล้าเด็กชายนำโชคให้ปังทุกงวดเลย
มาครับมาครับมาครับมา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 ครับครั้งนี้นะครับหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับโอ้โหแต่ละวันแต่ละวันนี่เร็วมากๆเลยครับแป๊บๆก็จะ
รวย
ก็ปลายปีแล้ว
เป็นเศรษฐี
นะครับแป๊บๆก็ปลายปีแล้วเดี๋ยวก็จะปีใหม่แล้ว
นี่
นะ
จะมี
ครั้งนี้นะครับหนึ่งตุลาคมนะครับก็จะมีความเชื่อว่านะครับทุกคนจะต้องคว้าโชคได้เพราะครั้งที่ผ่านมาเป็นไงครับ
เลข
อ่าห้าแปดนะครับนี่ได้ลอตเตอรี่มาหนึ่งใบเพราะอะไรรู้ไหมแปดห้าเพียบเลย
ให้ หรือว่า
ห้าแปดไม่มีแม่ค้าเขาแบ่งให้หนึ่งใบนะครับอ่าก็ถือว่าคว้าโชคได้นะครับแล้วก็ยินดีกับทุกคนที่คว้าโชคได้นะครับทั้งห้าแปดแล้วก็สี่หกนั่นเองนะครับก็ครั้งที่ผ่านมานะครับก็เฮทั้งบาดาลเฮทั้งสวรรค์เลยนะก็ยินดีกับคนที่คว้าโชคได้ด้วยสำหรับใครที่ยังคว้าโชคมาได้นะครับครั้งนี้นะครับหนึ่งตุลาคมนะครับเราก็จะคว้าโชคไปด้วยกันนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วเหมือนที่บอกนะครับเราให้แนวทางเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าอุ้ยเราต้องร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ได้แน่ๆไม่ใช่นะครับเราให้แนวทางนะครับก็
เลขหลายๆใบ
เสี่ยงทายหมุนปิงปองครับเพื่อให้แนวทางเท่านั้นนะครับ
ชายนำโชค ให้ปังทุกงวดเลย
ตรงไม่ตรงใช่ไม่ใช่เราไม่รู้นะครับเพราะว่าไม่มีใครรู้ได้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญนะครับเราก็อยากให้ให้ให้ทุกคนคว้าโชคได้แล้วก็ อยากให้ทุกคนนะครับไม่ไม่งมงายนะครับแล้วก็รู้จักทำมาหากินตามสัมมาอาชีพของตัวเองนะครับรู้จักทำมาหากินก่อนเป็นอันดับแรกส่วนเรื่องของโชคลาภนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของดวงอะครับบางทีเห็นชัดๆแล้วเนี่ยห้าแปดแต่เราไม่ไม่มีดวงก็คว้าโชคไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ดวงนะครับแล้วก็อยากผมก็คาดหวังอยากให้ทุกคนเนี่ยดวงดีโชคดีในครั้งนี้ครั้งงวดที่หนึ่งตุลาคมนะครับ
ใช่แล้วค่ะแน่นอนเลยงวดนี้เป็นตาของทอฝันพอตกลงพี่เดว่าต่อให้พี่เดจะหมุนเข้า
อ่า ใช่แล้ว ก็คนละครั้ง
ใช่ห้าแปดงวดที่แล้วหมุนเข้าตรงๆเลยตรงๆนะคะ
อืม ครับ
งวดนี้ทอฝันก็หมุนงวดนี้ทอฝันหมุนเข้าไงงวดหน้าพี่เดก็หมุน
ครับ
นะสลับไปสลับมางี้นะเพราะว่าดวงอาจจะมีขึ้นมีลงเดี๋ยวเรามา
สลับกันครับผม
ไหว้น้องเพชรกล้ากันดีกว่านะ
ใช่แล้ว
นี่ทอฝันก็
ไหว้ไปแล้ว
มูเตลูไหว้ทั้งพระแม่
อ่า
กาลีพระแม่อุมานี่พระแม่กาลีอุมาใหม่สวยไหมสวยแล้วสิ
อืมเพราะเป็นช่วงของ
กดไลค์กดแชร์ นวราตรีนะเมื่อวานวันแรกนะแต่ว่าวันแห่วัดแขกสีลมนวราตรีจะวันที่สองตุลานะคะใครไปบ้างอาจจะเจอทอฝันด้วยนะเพราะทอฝันจะไปนะคะแต่ไม่ได้ตั้งซุ้มนะคะ
อ่า
เนี่ยไปรับพรพระแม่ทุกปีเลยเพชรกล้า นะพี่หมุนแม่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 น นะอยู่ในมือพี่ทอฝันนะ อยู่ในมือพี่ทอฝันนะโอมกุมาโลกุมาลังเพชรใกล้ทีจิตังมหาลาพังโอมสวาหา เพชรกล้าขา มา งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตรงกับวันที่วันอะไรไม่รู้วันพุธเนาะ
วันพุธ วันพุธใช่แล้ว
นะคะออกเลขอะไรให้พี่ทอฝันหมุนออกมาโดยที่ไม่ต้องดูเลขงวดเลยนะออกมาตรงๆเลยนะสองลูกเลยนะขอรางวัลสองตัวล่างแล้วกันเพราะว่าถ้าไม่ออกสองตัวล่างพี่ใจหายใจคว่ำว่ามันจะ <laughs> ว่ามันจะถูกไหมออกมาเป็นสองตัวล่างให้ทุกคนกรี๊ดเลยนะคนจะได้ถูกลอตเตอรี่กันเยอะๆนะลูกนะคนจะได้ถูกลอตเตอรี่กันเยอะๆนะอ่า ขอสองตัวล่างนะคะหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหวยรัฐบาลไทยนะคะออกมาตรงๆเลย โอมกุมาโดกุมาลังเพชรก้าอิติตังมหาลาพังโอมสวาหา บุญบารมีที่ที่ สวดมนต์ขอพรองค์พระพุทธเจ้าพระศิวลีท้าวเวสสุวรรณองค์พระคเนศองค์พระแม่อุมาพุรพาองค์พระแม่มหากาลีองค์พ่อศิวะองค์พระนารายณ์องค์พระแม่ลักษมีองค์พระแม่สุรโสตีองค์พระขันธิกุมาร และเทพเทวาทั้งหลายในเทวไลยนะลูกนะ ขอดลบันดาลเพิ่มฤทธิ์เพิ่มนะให้น้องเพชรกล้าในการให้โชคทุกคนอย่างถูกต้องแม่นยำโดยผ่านมือพี่ที่มือปิงปองนี่นะลูกนะหนูไปดูมาเลยนะออกเลขอะไร แล้วโดนจิตโดนใจให้พี่หยุดหมุนสักให้ลูกที่หนูเห็นลูกที่หนูให้ด้วยนะโอม ออกเลขอะไรเพชรกล้าโดนจิตโดนใจพี่ด้วยนะ หนูเลือกเลย นี่ ลูกแรกมาแล้วนะคะ
ลูกแรกออกมาแล้วนะครับ
หนึ่งตุลาคมต้องกรี๊ดนะ
อ่าใครอยากเห็นขอหัวใจหนะครับใครอยากเห็นขอหัวใจหน่อยครับ นะครับและลูกแรกก็คือเลข
ห้า
ว้าวเลขสวยอีกแล้วนะ
เลขห้ากับเลขสองก็จะคล้ายๆกัน
ใช่แล้ว
ห้ากับสอง นะเอออย่าบอกนะมาหกห้าห้าหกอีกอ่ะกูเว้นไปงวดหนึ่งมาอีกแล้วห้าห้าหกหกห้ากูระเบื่อ
ครับ <laughs> อ่ายังไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยจะเป็นไม่ได้เพราะงวดที่เรามาห้าแปดงวดนี้อาจจะห้าจะยังอยู่
อ่า
อ่าจะคู่กับอะไร
ครับ ครับลูกแรกมาแล้วเป็นเลขห้าลูกที่สองเป็นเลขอะไรนะครับ
อ่า อ่าให้เพชรกล้าพักกินขนมก่อนลูกเด้อนี่เพชรกล้า
อ่า อ่า <laughs> กินขนมก่อน
กินต้องกินขนมก่อนจะได้มีแรงมีแรงต้มแดงต้มต้มม่วงต้มเขียวเนี่ย
ขนมต้มขาวต้มแดงใช่ไหม อ่า อ่า
อ่ากินก่อน
ขนมไทยวันนี้ซื้อขนมไทยมาให้น้อง
มาเลขห้าคู่กับเลขอะไรลูกอามัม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 
อ่าก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับที่ช่วยค่าขนมน้องเพชรก้ามานะ
นี่แหละ
ครับ
นี่แหละมัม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 มา เรามีเรื่องไม่แรงเลยใช่ไหม มีเรื่องไม่แรงเลยใช่ไหมห้าคู่กับอะไรลูกน้องเพชรก้าตรงตรงแม่นๆเลยนะไม่ต้องมีเคาะอะไรให้ปวดหัวได้หลายเลขนะเอามาตรงๆที่หนูหมายความว่ายังไงให้ออกเงินเลยนะงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดออกเลขอะไรคะลูกตรงๆแล้วงวดนี้คนต้องบนล่างบนล่างหรือไม่ก็สองตัวล่างอย่างเดียวนะนะให้คนมาถูกหวยกันนะลูกนะบุญใดเอามาเปลี่ยนที่ที่ทำที่ที่สวดมนต์ไหว้พระขอพรเทพขออุทิศบุญให้หนูนะขอเทพทั้งหลายประทานพรให้น้องเพชรก้าด้วยนะลูกนะกุมารโรกุมารังเพชรก้าอีทีตังมหาลาพังโอมสวาหา
อืม
หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดออกเลขอะไร เอออันนี้ออกมาเร็วเลย
มาเลยครับมาอย่างรวดเร็วเลยนะเดี๋ยวเราเอาลูกแรกที่หมุนได้แล้วไว้ข้างบนก่อนเนาะอ่าทุกคนจะได้รู้เนาะอ่า
กลัวเมื่อกี้บอกแล้วว่า
อ่า
กลัวนะจริงๆอ่ะเปิดเลยเมื่อกี้ที่พูดไว้น่ะ มาอีกแล้วห้าหก
คือ ห้าหกเป็นเลขหกใช่ไหม
ห้าหกเอาห้าเก้าเนี่ยถ้ามันมีจุดๆตรงนี้คือเลขเก้าห้าหกห้าเก้า
เมคชัวร์ไหม อ่า คือห้าเก้าใช่ไหม
อ๋อ
อ่า
ไม่รู้อ่ะ
แต่
ไม่รู้ว่าทอฝันชอบห้าเป็นสอง
อืม
ห้าเป็นสองอาจจะห้าอาจจะไม่ใช่เพราะทอฝันไม่เชื่อว่ามันจะมาห้าหกห้าเก้าต่อกันอย่างนี้มันมาห้าหกหกห้าซ้อนกันสองงวดแล้วก็เว้นไปงวดหนึ่งแล้วงวดมันจะมาใหม่ห้าหกหรอ
อืม อืม อ่า
อาจจะเป็นห้าเก้า หรือไม่ก็เป็นสองเก้าสองหกเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันให้ดูจนจบนะ
เอาละ ดูจนจบคลิปนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นก็ได้อาจจะต้องไปตีความหรือไปดูเลขงวดหรืออย่างไรหรือต้องทอฝันต้องไปตีความเลขแล้วเอาเลขนั้นเนี่ยเอามาใส่ในกรงล้อก่อนแล้วก็หมุนถามน้องอีกทีหนึ่งยังไงดูให้จบคลิปนะ
นี่ ใช่ ใช่ใช่ แต่ว่าแต่ว่ารู้ไหมจำเซมซีพระคเนศครั้งที่แล้วได้ปะที่ทอฝันเขย่าที่สองหกอ่ะ
เออเออ
เออ พ่อคเนตอาจจะให้ข้ามงวดก็ได้
อ่าจะเป็นสองหกสองเก้าในงวดนี้เนาะ
อ่า เพราะขนาดซี เอ็ม ซี พระแม่กวนอิมอ่ะมันข้ามงวดมาเป็น
อืม
สี่หกสี่เก้า ใช่ไหมมันไม่ออกงวดนั้นมามาออกงวดที่แล้ว
อืม อืม
เนี่ยเป็น สี่หกสี่เก้า ตรงๆเลยงวดเนี้ยอาจจะเป็น
อ่า
ซี เอ็ม ซี พระคเนตกลับมาเป็นสองหกสองเก้าก็ได้
อืม
นะบางทีห้าจะไปถึงสองแต่ใดๆก็แล้วแต่ดูจนจบคลิปนะเดี๋ยวทอฝันกับพี่เดชจะสรุปเลขชอบให้เราทำเพชรกล้าให้นะคะว่าตกลงหนูหมายถึงอะไรกันแน่นะคะ
ครับ
จบให้จบคลิปนะคะ
อืม
อ่ะหมุนได้ห้าเก้าเก้าห้าก็จริงใช่ไหมคะ
เอาล่ะครับ
หมุนได้ห้าเก้าเก้าห้าก็จริงใช่ไหมคะแต่ว่าทอฝันก็วิเคราะห์มาได้ตามนี้นะคะนี่ ตามนี้นะคะตามนี้มันเยอะไหมพี่เด
เยอะอยู่
เยอะเพราะฉะนั้นเราทำปิงปองเซตหน่อยขึ้นมาเนี่ยเราต้องมาขอน้องสามอีกสามลูกเพราะให้น้องจัด top three ให้
<laughs> ครับ
top three แปลว่าอะไรคะภาษาไทย
สามลำดับ
สามลำดับที่น่าจะออกหรือที่น้องเพชรกล้าเห็นเลยว่าหมายเลขห้าสิบเก้าหรือเก้าสิบห้าเนี่ยนะคะ
หมายถึงอะไร
ห้าสิบเก้าหรือเก้าสิบห้าเนี่ยหมายถึงอะไรกันแน่
อืม
ถ้าหนูหมายถึงห้าสิบเก้า เก้าสิบห้าก็ขอให้มันออกนี่เลยนี่ ไหนวะนี่ใช่ไหม
อ่าใช่
ขอให้ออกเลขนี้เลยตรงๆเลย
อืม
นะแต่ถ้าน้องไม่ได้ไปถึงห้าสิบเก้า เก้าสิบห้าหรือหกสิบห้าหรืออะไรก็ใดๆทั้งสิ้นเนี่ยก็ให้ให้มันอยู่หนึ่งในสามลูกที่จะหมุนใหม่
อืม
นะคะอ่ะ มา เพชรกล้าขามาใส่ทีละลูกนะนี่ทั้งหมดสิบสามลูกนะแต่เลขหกเลขเก้าเนี่ยนะทอฝันไม่ได้ทำควายให้ทำหมุนออกมาก็ต้องกระดกหัวด้วยนะคะแต่ดูให้จบคลิปนะดูให้จบคลิปเดี๋ยวเราจะมาเขียนใส่กระดาษให้ดูที่หลังนะคะเราขอสามลำดับก่อนนะคะ
ครับ อืม
ขอสามลำดับก่อนเพื่อให้ได้ตัวเลขที่เจ๋งที่สุดมงคลที่สุดและนำโชคมากที่สุดอันนี้อันนี้ไว้ในนี้ก่อนนะ
อ่า
อ่ะฝากไว้ตรงไหน เออใส่ มาเพชรกล้าหมายถึงอะไร นะเพชรกล้าหมายถึงอะไรคะเฮ้ยตื่นเต้นนะพี่เดหรือพี่เดจะหมุนดิ
ครับ ไม่เอาใครหมุนก็รับผิดชอบคนนั้นไปใช่ใช่
ต้องเป็น ต้องเป็นคนเดียวกันใช่ไหมก็ทอฝันเห็นพี่เดหมุนได้ห้าแปดครั้งที่แล้วอะสามลำดับอะไม่เป็นไรเนาะ
มันจะได้แมทกัน <laughs> เออไม่เป็นไร
เอาพี่เดช่วยพูดหน่อยแล้ว
เพชรกล้าขอให้ตรงๆเลยนะลูกนะเพชรกล้านะขอให้ตรงขอให้ชัดตั้งแต่ลูกแรกเลยนะเพชรกล้านะเหมือนครั้งที่ผ่านมาเหมือนที่ออกห้าแปดนะที่ออกห้าแปดเหมือนครั้งที่ผ่านมานะเพชรกล้านะอ่าแต่อย่างไรก็ดีนะให้
เข้ามาในกล้อง เออ ออกมาเลย
สามอันดับนี้นะ ให้ตรงๆนะอาจจะเป็นข้างบนก็ได้อาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะนะเพชรกล้านะ
ไม่ ขอสองตัวล่างออกมาก่อน
อ่าขอสองตัวล่างออกมาก่อนนะเพชรกล้า นะ
top top three เนี่ยลูกแรกเนี่ยขอสองตัวล่างเลยนะไม่แต่จริงๆอ่ะทุกคนจะเข้าหรือไม่เข้าอ่ะมันขึ้นอยู่กับทอฝันเขียนเข้ามาใส่ในปิงปองไหมถ้าทอฝันไม่ได้เขียนมาใส่ในปิงปองอ่ะหมุนกี่ละกี่ครั้งสองครั้งสามครั้งสามลูกสี่ลูก
อ่า ได้ อืม อืม
หมุนไปสิบลูกก็ไม่มีแต่ทอฝันกับพี่เดชช่วยกันวิเคราะห์แล้วว่าต้องอยู่ในสิบสามลูกนี้แหละแต่เลขหกเลขเก้าเป็นกระดกหัวเองนะคะ
อ่า ครับ
ต้องลุ้นนะมาเพชรกล้าคงดูแล้วเนาะวิเคราะห์แล้วนะอยู่ในมือพี่นะพี่จะขอหมุนลูกแรกก่อนนะหมุนลูกแรกออกมาเลยนะออกมาตรงๆแล้วไปสองตัวแรก
มาครับ
หมายเลข ที่เราหมุนปิงปองได้ ห้าสิบเก้าหนูหมายถึงอะไรถ้าหนูหมายถึงห้าสิบเก้า เก้าสิบห้าก็ขอให้ออกมาเป็นเก้าห้าห้าเก้าในนี้นะ นะเพชรจ้าถ้าหนูหมายถึงตัวอื่นก็ขอให้ ได้เลขออกมาตรงๆเลยนะที่หนูหมายถึงนะ หนูหมายถึงอะไรคะหนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้ทุกคนรวยนะทุกคนรวยถูกหวยกันทุกงวดนะกุมารโรกุมาลังเพชรใจสมิจิตังมหาลาพังโอมสวาหาเพชรจ้าเลือกออกมาหน่อยนะว่าหนูหมายถึงอะไร
เอาละครับ
ลูกนี้นะ
เอาละครับ
หนูหมายถึงอะไรคะมา
ลูกนี้นะ
โอ้ยตื่นเต้นน่ะ
ลูกนี้
โอ้ย
หนูหมายถึงอะไรเพชรกล้าลูกแรกคือลูกคือเลข
อ้าวก็มีห้าอยู่ดีอ่ะห้าศูนย์
อื ม
ถ้าหนูหมายถึงห้าศูนย์แสดงว่าตัดหางเลขเก้า
อืม
จบ วิเคราะห์อะไรยาก
อืม อืม
จริงๆอะถ้าอย่างเงี้ยมันกลับไปกลับมาได้ก็คือห้าศูนย์ถ้าเติมหางเลขศูนย์ก็เป็นเลขเก้านี่
อืม
ก็คือหมายถึงห้าศูนย์ก็ห้าหกห้าเก้าแหละสมมติว่าเลขห้ามาว่ะ
อืม อืม
คราวนี้งวดที่แล้วห้าแปดงวดนี้ห้าเก้า
อืม
หรือห้าศูนย์ก็พอเป็นไปได้นะ
เป็นไปได้
แล้วห้าศูนย์ศูนย์ห้าเป็นไงพี่เดย์ออกบ่อยไหม
ก็ออกบ่อยอยู่นะครับปีนี้ออกไปแล้วสองรอบแล้วคิดว่าออกไปแล้วสองรอบนะถ้าจำไม่จำไม่ผิดนะ
ออกบ่อยนะ เอาละ ไม่เราต้องขอตรงนี้ก่อนมันจะได้ทำกระดานสรุป
ครับ
นะคะไม่งั้นเราก็จะตัดห้าศูนย์ทิ้ง
ครับ
เห็นไหมล่ะแล้วน้องบอกว่าห้าเก้าห้าหกของหนุ่มหมายถึงห้าศูนย์นะ
ครับ
เออแต่ยังไงก็ต้องไม่ทิ้งลูกปิงปองเดิมนะห้าหกห้าเก้าด้วยอ่ะเดี๋ยวหมุนอีกสองตัวเลยนะ
ครับ
นะไม่ต้องตัดคลิปใช่ไหมคะเอาตามนี้ไปก่อนเลยเนาะอ่ะ หมุนอีกสองลูกนะขอลูกที่สองนะเผื่อได้บนได้ล่างนะให้ทุกคนคว้าโชคบนล่างได้นะพี่เชื่อว่าปิงปองหนูศักดิ์สิทธิ์ปิงปองหนูมหัศจรรย์มากที่จะให้โชคคนบนล่างได้นะอ่ะออกมาตรงๆเลยนะเพชรจ้าหนึ่งตุลาสองพันห้าร้อย หกสิบแปดกุมารโรกุมาลังเพชรจ้าจิตังมหาลาพังโอมสวาหาออกเลขอะไรคะ ตรงๆไปเลยเพชรจ้าค่ะตรงๆไปเลยนะ ไม่ออกว่ะพี่เด หนูให้แล้วเนี่ย เพชรจ้ามาแล้วมาแล้ว เนี่ยกลัวจะเหมือนกับ
คราวที่แล้ว
คราวที่แล้วสวัสดีหนูให้แล้วอันนี้ top หนึ่งนะคะ ลูกที่สองอ่าหมายถึงสามห้าซะงั้น
อืม
อ่าหมายถึงสามห้า
ก็มี
อ่ะ ลูกสุดท้ายนะคะลูกสุดท้าย top
อ่า
แต่ครั้งที่เรา top two เลขเลขสองไม่เข้าเลยไม่เกี่ยวเลย นะอ่ะต่อมา top three นะ top three ลูกที่สาม
ครับ
หนูชอบเลขอะไรและมันจะออกเลขอะไรนะขอรู้ลูกสุดท้ายนะลูกนะเพชรก้าหนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดออกเลขอะไร top three นะ ลูกสุดท้ายแล้วนะลูกนะ ห้าหกห้าเก้าเก้าห้าห้าเก้าของหนูหมายถึงเลขอะไรคะเพชรก้ากุมาโลกุมาลังเพชรก้าคิวติตังมหาลาพังโอมสวาหาหน่วยชกผู้คนให้พี่ดาวขวัญรวยพี่เดวรวยลูกเพจเพชรก้ากลับมารวย อ่ะ
เอาละครับลูกที่สาม
อันนี้ลูกที่หนึ่งเอาไว้ข้างบนนะเดี๋ยวเอาไว้ข้างบนนะ
อ่า
อ่าลูกที่หนึ่งนะคะ ย้ายก่อนลูกที่หนึ่ง ลูกที่หนึ่งคือห้าศูนย์ลูกที่สองคือสามห้า
ครับ
และลูกสุดท้ายเอาพี่เดชเปิดดีกว่าไว้ตื่นเต้น เอาเร็วๆไม่ถึงอะไร
อ่ะ ลูกสุดท้ายนะ
เออกรีด
ลูกสุดท้ายก็คือเลข
โอ้เป็นเลขที่เราฝันชอบด้วย
เลข
ชอบด้วยเลขนี้
หกหนึ่งนะครับ
ชอบนะเราชอบนะ
หกหนึ่งนะครับอ่าเอาละนี่คือ
ทอฝันชอบนะ
top three นะครับ top three นะครับลูกแรกที่น้องเพชรกล้าสื่อนะครับก็คือห้า ห้าเก้านั้นนะครับน้องน้องเพชรกล้าสื่อเป็นห้าศูนย์นะครับระดับที่สอง
เราลูกปิงปองลูกปิงปองห้าเก้าอยู่
อ่าโอเคระดับระดับที่สองคือสามห้าและระดับที่สามคือหกหนึ่งนะครับ
ใช่หกหนึ่งก็เป็นเก้าหนึ่งได้นะคะหกหนึ่งเป็นเก้าหนึ่งได้นะแล้วลูกปิงปองที่เราหมุนได้จริงๆคือเราหมุนได้อะไรคะ
ห้าเก้า
เก้าห้าเก้า
ใช่ห้าเก้า
ห้าเก้าแต่เมื่อกี้น้องทอฝันถามน้องใหม่ว่าห้าเก้าหนูหมายถึงอะไรกันแน่ถ้าไม่ได้หมายถึงห้าเก้าหรือห้าหก
ครับ
ซะว่าน้องหมายถึงห้าศูนย์หมายถึงว่าตัด
ครับ
ตัดหางออก
ครับ
ประมาณนี้
ครับ
แต่จริงๆมันก็กลับไปได้อะถ้าหมายถึงห้าศูนย์มันก็แผงเป็นห้าเก้าได้ใช่ไหมพี่เด
ครับใช่แล้ว
ก็ยังเหมือนห้าหกห้าเก้าคุณเชื่อไหมว่ามันจะมาห้าหกหรือห้าเก้าถ้าคุณเชื่อคุณซื้อไปเลยค่ะ
ใช่ ครับ
ถ้าไม่เชื่อก็ซื้อห้าศูนย์สามห้าหกห้าหกหนึ่งเก้าหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูสรุปกันดูให้จบเดี๋ยวจะทำกระดาษสรุปให้นะคะโอเค
ครับอย่าเพิ่งออกนะดูให้จบคลิปนะ
อย่าเพิ่งออกนะดูให้จบคลิปนะโอเคค่ะ
เดี๋ยวจะสรุปให้นะครับ เอาละครับ เอาละครับ ได้เห็นแล้วใช่ไหมครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเดี๋ยวจะมาตีความกันนะครับใส่กระดาษเลยว่า เลขเหล่านี้ทอฝันตีความได้อะไรบ้างแล้วก็ชอบเลขไหนนะครับถ้าเรา ชอบเลขไหนก็ ให้จัดลอตเตอรี่นะครับนี่ห้าแปดยังไม่ได้ขึ้นเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปขึ้นแถวบ้านเอาเพราะว่ามันได้แค่ใบเดียวแต่แปดห้าซื้อมาเยอะเลยถ้าแปดได้แค่ใบเดียวนะครับแต่ก็ถูกนะแต่ก็ถูกนะเราให้เลขให้แนวทางเพื่อซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเพราะฉะนั้นไปหาลอตเตอรี่ติดไว้นะครับผม เอาล่ะ ก็
ทอฝันเชื่อว่างวดนี้ทอฝันเข็นเข้าเพราะว่าเราใช้เทคนิคขอน้องเลยว่าน้องหมายถึงอะไรกันแน่ห้าหกห้าเก้า
อ่า ครับ
นะปรากฏว่าน้องไม่มี confirm ไม่มี confirm ว่าหนูให้ห้าหกห้าเก้าถูกแล้ว
ครับ
หนูให้หมายถึงห้าศูนย์หมายถึงสามห้าหมายถึงหกหนึ่งเก้าหนึ่ง
ครับ
นะแต่เราดูอีกทีนึงว่าทอฝันกับพี่เดชจะสรุปมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะคะ
ครับ
ถ้างบเยอะซื้อครบทุกเลขถ้างบน้อยก็ซื้อเป็นบางตัวที่ชอบนะคะ
ครับผม
อ่ะ
เอาละ มาเลยนะ
นี่เลย มา
มาเลย
อ่ะหมุนได้อะไรก่อนแทนไป
นะหมุนได้ห้าเก้านะ
นี่
นะหมุนได้ห้าเก้านะ
กดไลค์กดแชร์ไปเลยค่ะ
นะ หมุนได้ห้าเก้าแล้วเราตีความได้อะไรในกระดาษนี้
อ่ะเปิดเลยเปิดเลยพี่เดย์เปิดดีกว่า
อ่าเปิดแล้วนะครับมา นี่เลย
กระดกหัว นี่สว่าเมื่อกี้กระดกหัวสว่าน้องบอกให้กระดกหัวด้วย
วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเพจเพชรกล้าเดชนำโชคเพจจริงนะครับติดตามจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกอยู่ข้างหลังนะครับถ้าไม่มีเครื่องหมายติ๊กถูกข้างหลังแปลว่าเพจปลอมนะครับระมัดระวังเพจปลอมด้วยนะครับ เลขแรกนะครับก็คือห้าเก้านะครับห้าเก้าก็อย่าลืมกระดกเป็นห้าหกด้วยนะครับ
ก็เป็นปิงปองนะคะ
อ่าเลขปิงปองนะครับแล้วก็แถวที่สองนี้นะครับ แถวที่สองนี้นะครับก็คือ ห้าศูนย์ สามห้า หกหนึ่งเก้าหนึ่ง
คืออะไรห้าศูนย์สามห้าหกหนึ่งเก้าหนึ่งก็คือ top three ที่น้องจัดให้ที่มุดปิงปองถาม
นะที่ขอน้อง ครับ
ส่วนสองหกสองเก้าเป็นเลขงวดต่างๆนะเป็นเลขงวดต่างๆแต่จริงๆอ่ะเราเราชอบสองหกมากกว่าแต่ว่าการกระดกหัวเป็นสองเก้าด้วยนะคะเนื้อรีแดงไว้ให้
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
นะแล้วก็สามศูนย์นะคะคือเป็นเลขงวดต่างๆไปดูงวดที่ห้าสิบหก
ครับ
หก ห้าสิบเก้า
ครับ
เก้าสิบห้า ห้าสิบเก้าอะไรประมาณนี้ดูให้แล้วก็เลยคัดมาให้ว่าประมาณนี้นะคะ
ครับ ครับผม
แต่ถ้าเกิดเชื่อน้องก็คือห้าศูนย์สามห้าหกหนึ่งเก้าหนึ่งถ้าเชื่อปิงปองเลยคือห้าหกห้าเก้า
ครับผม
กลับไปกลับมากระดกหัวเองนะคะ
ครับผม
อ่ะ
เอาละนะครับเอาละก็ไปจัดลอตเตอรี่นะครับไปจัดลอตเตอรี่กันตามนี้เลยนะครับ
อ่ะ ไปให้พี่เดย์ถือถามเหมือนเดิม
ครับ <laughs> อีกแล้วเหรอ
ก็ต้องอีกแล้วไงเพราะครั้งวันที่แล้วพี่เดย์เลือกเข้าห้าแปดตรงๆไปเลยไงหมุนในห้าเก้า ห้าหรือห้าหก
ครับ
พี่เดย์คิดว่า งวดเนี้ยมันจะมาห้าหกห้าเก้าตรงๆหรือว่าจะมาสามลำดับที่น้องเลือกให้คือห้าศูนย์สามห้าหกหนึ่งเก้าหนึ่งหรือจะมาเลขงวดที่ไปดูงวดนู้นงวดนี้จริงๆสองหกสองเก้าอ่ะมันคืออะไรรู้ไหม มันคือเลขแผงของห้าเก้าไง
ครับ
ห้าเก้าก็แผงเลขสองเป็นเลขห้าใช่ไหมคะห้าเป็นสองสองเป็นห้าก็หกเป็นหกหรือหกเป็นเก้าก็ได้
ครับ ครับ ครับ
นะคะก็เป็นห้าหกห้าเก้าสองหกสองเก้าเป็นเลขแผงส่วนสามศูนย์เนี่ยมาจากเลขงวดในอดีตนะคะ
ครับ ครับ
ไม่อยากพูดเยอะให้พี่เดย์เลือกเลยว่าถ้าพี่เดย์ซื้อได้ตัวเดียวเนาะงวดที่แล้วพี่เดย์ก็เลือกถูกตัวเดียวห้าแปด
ครับ
ตรงเลยออกห้าแปด
งวดที่แล้วคือรักมากๆเลยห้าแปดเนี่ยรักมากเลยนะครับงวดที่ผ่านมารักมากเลยนะครับ
ใช่ อ่า
ถ้าจะให้เลือกแค่หนึ่งตัวใช่ไหม
ตัวเดียวเลยดูสิประมาณสามตัวก็ได้แต่จัดลำดับอะหนึ่งสองสาม
เอางี้ว่าแล้วแต่ใจตัวเองดีกว่า
อ่าอ่า
แล้วแต่ใจของพี่นะครับก็คือ ที่ชอบเลยและชอบมากๆเลยนะครับ เพราะปีที่แล้วจำได้มันออกห้าเก้า
เออ
พี่ว่าหนึ่งตุลาหกแปดอันนี้ในความรู้สึกในความคิดของผมนะก็คือห้าศูนย์
อ่ะไม่ใช่ว่าไม่ได้ไม่ใช่เป็นปิงปองน้อง
คือห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับห้าศูนย์ศูนย์ห้านะ
สว่าพี่เดย์ชอบชอบที่น้องเลือกให้ใช่ไหมที่ที่หมุนอีกรอบนึง
คืออย่างนี้ถ้า
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ถ้าเราหมุนได้ห้าเก้าเงี้ยแต่ปีที่แล้วว่าหนึ่งตุลาสองห้าหกเจ็ดเนี่ยมันออกห้าเก้าล่างถ้ามันจะมาจริงๆอ่ะน่าจะมาเก้าห้า ถ้าเลขจะออกจริงๆนะจะออกเก้าห้าแต่เราเราคิดว่า เขาจะออกเลขซ้ำเหรอแต่ถ้าไม่ไม่ออกเลขซ้ำก็คือเป็นเลขห้าศูนย์นี่แหละ
แต่จริงๆอ่ะห้าศูนย์ห้าเก้าเนี่ยมันคือเลขตระกูลเดียวกันเพราะว่าเราหมุนได้ห้าเก้าอาจจะตัดหางเลขเก้าออกตัดหางเลขเก้าออกตัดหางเลขหกออกก็เป็นเลขศูนย์บางทีน้องอาจจะหมายถึงว่าหนูหนูหมายถึงห้าศูนย์เพราะบางทีถ้าดูในคลิปนะว่าทอฝันขอลูกที่สองอ่ะลูกที่สองอ่ะพอหมุนได้ห้าศูนย์เลยใช่ป่ะลูกที่สองหมุนไม่ออก
อืม อืม ครับ ครับ
หรือน้องหมายถึงว่าหนูให้แล้วห้าศูนย์จะหมุนอะไรนักหนา
ครับ
นะ อ่าเพราะว่าพี่เดชชอบห้าเก้ากับห้าศูนย์เลย
แล้วอีก ใช่ห้าเก้ากับห้าศูนย์นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเลขนะครับก็คือสามห้า
สามห้า
คือสามห้า
รู้อะไรไหมมันเป็นงวดที่ห้าสิบเก้าด้วย
นะครับ
เราหมุนได้สามห้าเราออกสามห้างวดนั้นเลยใช่ไหมมันคืองวดที่ห้าสิบเก้า
ครับ นะ อ่า
หมุนได้สามห้าออกสามห้าเลยงวดนั้นน่ะก็เลยน้องมันก็ตรงกับระดับสองที่น้องให้ด้วยสามห้าเนี่ย
ครับ ใช่มันอยู่ในความทรงจำของน้องผมก็เลย
โอ้ขนลุกเนี่ย ใช่เนี่ยทั้งห้าศูนย์สามห้าเลย
ผมก็เลยชอบ ผมก็เลยชอบห้าเก้า ห้าเก้าเก้าห้านะครับชอบห้าศูนย์ชอบสามห้านะครับ เดี๋ยวจะไปจัดลอตเตอรี่นะครับพรุ่งนี้จะรีบไปจัดเลยเดี๋ยวลอตเตอรี่หมดเหมือนคราวที่แล้วอีกนะ
อ๋อ แต่ทอฝันชอบนะสามลำดับเอาตรงๆทอฝันชอบมาเลยสามลำดับเนี่ยทั้งห้าศูนย์สามห้าแล้วหกหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
ก็หนึ่งหนึ่งเก้าเนี่ยชอบหมดเลยไม่มีอะไรไม่ชอบเลยถ้างบเยอะนะจะซื้อทุกตัวเลยนะ
ครับ ครับ
ถ้างบน้อยก็เลือกเอาเองนะดูในนี้นะคะ
ใช่ ก็ไปจัดลอตเตอรี่กันเลยนะครับจัดลอตเตอรี่เราให้แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดครับไม่ให้เล่นการพนันนะครับเราอยากให้ซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ไปซื้อในแอปเป่าตังนะครับเราจะได้เผื่อถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับอ่า
อ่า นี่ถ้าไปไปมาออกห้าหกห้าเก้าตรงๆเลยคงคงจะด่าทอฝันเนอะแล้วจะหมุนหมุนทำไมอีกสามลำดับแล้วหมุนอีกสามลำดับเผื่อมันออกบนล่างไง
<laughs> อ่า
เผื่อมันออกห้าเก้าไปแล้วข้างล่างอาจจะเป็นข้างบนอาจจะเป็นสามห้าเป็นหกหนึ่งเป็นห้าศูนย์ก็ได้
เผื่อจะ เผื่อจะมีรางวัลอื่นๆนะครับที่เราที่เราจะคว้าโชคได้นะอ่า
ใช่ นะคะขอให้โชค แต่ยังไงขอให้โชคดีกับห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าแล้วกันนะเพราะเพราะงวดห้าแปดมันเป็นลูก
ครับ นะครับผม
ลูกแรกเลยที่ไปได้หมุนออกมาเป็นห้าแปดที่ถามน้องอีกรอบหนึ่ง
ครับ
บางทีถ้างวดนี้น้องให้เหมือนเดิมก็เป็นห้าศูนย์เลย
ครับผม
อ่าหรือบางทีสนใจสามห้าหกหนึ่งหรือเปล่าไปเลือกเองนะขอให้โชคดีแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะเพชรกล้าให้รวยๆนะ
ครับขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ ให้รวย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 นะครับ
สวัสดีค่ะ